แกงปลาหน่อไม้ดองจ้า แกงปลาฉวายหน่อไม้ดองนะคะ แกงลาวจ้า ข้าวเหนียวจ้า เป็นตาแซ่บบ่ เราต้องกินรสจัดๆ แกงแบบลาวจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าพี่ไม้ อื้อหือ ว้าว สุดยอด นึ่งข้าวเหนียว สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวมากินข้าวกันเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ ล้างอย่างดีจ้ะ ล้างเกลือน้ำส้มสายชู แป้งมันเนาะ ไม่มีอะ เมือกเมือกเห็นไหม ไปอยู่ไทยเราอ้วนตายซะมั้ง มีครัวใหม่ด้วย ทำกินเองด้วย ลูกชายทำด้วย สุดยอด รอแป๊บหนึ่ง เราต้องกินกับข้าวสวยอะ กินกับข้าวสวยนะ นึ่งข้าวเหนียวอยู่ กินกับข้าวสวยนะ มีข้าวสวยอยู่ เดี๋ยวเวฟข้าวสวยกิน มีข้าวสวยอยู่ สวยจ้า มาเด้อ ใครอยากมาเด้อ แกงหน่อไม้จ้า หน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดอง ข้าวเหนียวไว้กินเวลาอื่น กินข้าวสวย กินข้าวสวยก่อน น่ากินไหม ปลาฉวาย แล้วก็ใส่ใบมะกงมะกรูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เราไม่มี แมงลงแมงลักอะไรก็ว่าไป พริกแพงจ้ะ อื้อหือ ว้าว สุดยอด สุดยอดเลยจ้า เพื่อน ถึงบ้านอย่างปลอดภัย เราเห็นเขาแกง ไม่รู้แกงหรือต้มหรือผัดนะ ขาวๆ แหงๆ เราไม่ชอบแบบนั้น คนใส่แต่น้ำปลาร้าเค็ม ว้าว มาเด้อ มาเด้อ บ๊ายบาย